ชายสามโบสถ์คบไม่ได้จริงหรือคำกล่าวนี้เชื่อว่าใครหลายๆคนก็คงเคยได้ยิน การที่ผู้ชายบวชพระสามหนก็คือสามโบสถ์นั้นคบไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วคำว่าสามโบสถ์ก็หมายถึงสามศาสนา อย่างเช่น นับถือศาสนาพุทธแล้วก็เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์แล้วก็เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามทำแบบนี้สามโบสถ์ก็ถือว่าเป็นคนที่คบไม่ได้ โบราณท่านเชื่อว่าเพราะเป็นคนใจที่โลเลไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่เกี่ยวกับการที่ผู้ชายบวชพระสามครั้งนะ ซึ่งในสมัยพุทธกาลมีคนบวชบวชศึกๆเนี่ยถึง7ครั้ง แต่สุดท้ายครั้งที่7เห็นภัยในวัฏสงสารก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วย ดังนั้นแล้วชายสามโบสถ์คบไม่ได้คำกล่าวนี้ก็มีที่มาอย่างนี้นะ เจริญพร